ท่านผู้ฟังครับต่อสายตรงถึงท่านสุพลศรีทับทิมนะครับพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์เรื่องของข่าวสาร ราคาสินค้าเกษตรครับสวัสดีครับท่านพาณิชย์ครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับเรื่องราวที่พี่น้องประชาชนเฝ้ารับฟังอยู่ครับราคา สินค้าเกษตรครับเชิญครับ
ครับผมครับช่วงนี้ส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรก็เป็นช่วงของการเตรียมการ เพาะปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ข้าวนาปีนะครับไปหลายๆพื้นที่ก็เตรียมช่วงเตรียมดินไถ ไถไถพรวนอะไรกันก็เตรียมการเพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ก็เช่นเช่นเดียวกันนะครับก็เตรียมการเพาะปลูกข้าวโพดฤดูฝนแต่ว่ายังมีข้าวโพดฤดูแล้ง ออกสู่ตลาดบ้างประปรายนะครับ ข้าวโพดฤดูแล้งก็ชนิดฝักก็สี่บาทหกสิบถึงห้าบาท ต่อกิโลกรัมนะครับ เมล็ด ความชื้นสูงนะครับความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่แปดบาท นะครับถึงเก้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของ เมล็ดแห้งความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็อยู่ที่สิบบาทถึงสิบบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ผักชีนะครับผักชีสี่สิบถึงห้าสิบบาท ต่อกิโลกรัมนะครับขยับขึ้นมาจากเมื่อวานห้าบาท แล้วก็ในส่วนของผักชีลาวนะครับผักชีลาวก็แปดสิบถึงเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตแดงห้าสิบถึงห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตเขียวสามสิบถึงสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมอันนี้ทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ
ครับ
ถั่วฝักยาวสิบหกบาทต่อกิโลกรัม นะครับก็ในส่วนของ กะหล่ำ ก็สี่บาทถึงสี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับกะหล่ำดอกสิบถึงสิบเอ็ดบาท ต่อกิโลกรัมแล้วก็มะเขือเปราะ มะเขือเปราะตอนนี้อยู่ที่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็แตงกวาสิบห้าถึงสิบหกบาทต่อกิโลกรัม ในส่วนของราคาสุกรนะครับก็ยืนราคามาหลายสัปดาห์แล้วนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์มก็ยังคง เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมหมูชำแหละเนื้อแดงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม สามชั้น สองร้อยถึงสองร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับอันนี้ยืนมาหลายสัปดาห์แล้วในส่วนของ ไข่ไก่นะครับเบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองเบอร์หนึ่งสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์สองสี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์สามสี่บาทสามสิบสตางค์ต่อฟองนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้จังหวัดเคลื่อนที่ของ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเองไปจัดกิจกรรมธงฟ้าราคาประหยัดก็ราคาถูกกว่าราคาที่กล่าวที่ค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจาก
อืม
เป็นสินค้าจัดรายการแล้วก็มีงบประมาณบางส่วนของทางราชการเข้าไปสนับสนุนให้พี่น้องในพื้นที่ ห่างไกลนะครับก็ได้ซื้อสินค้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชนครับคนเต็มปักเดียวของหมด ไปตั้งเยอะนะครับ
งวดหน้าเดือนหน้าต้องเตรียมไปให้มากกว่าเดิมสักสามเท่า
ครับเดือนนี้สองเท่านะครับ
อ่า อ่าเพราะว่าพี่น้องประชาชนได้ทราบแล้วนะครับ
พักเดียวหมดเดือนหน้าต้องสามเท่า
อ่าจังหวัดเคลื่อนที่เนี่ย
ครับผม
จะต้องคอยมาอุดหนุน สินค้าอุปโภคบริโภคจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะ
ครับหาง่ายๆครับตรงไหนที่แถวยาวๆตรงนั้นแหละครับ
กบเขียด อ่า กบเขียดอึ่งอ่างเห็ดเผาะไม่มี รายงานนะครับท่าน
อะไรนะครับ
<laughs> ราคากบเขียดอึ่งอ่างนี่ไม่มีนะครับ
อ๋อโอ้แพงนะครับผมเห็นเห็นป้ายราคาในข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์
อ่า ครับ
อาหารพื้นบ้านแปลกๆนะครับเมื่ออึ่งอ่างแมง
นะ
กุจีแมงกินูนอะไรพวกนี้นะครับอึ่งอ่างอะไรเขียดอะไรเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ
อืม ครับ อ่า ครับผมเป็นอา
สูงกว่าเนื้อ เนื้อสัตว์อีกนะครับไม่ว่าโคสุกรไก่หรือว่าอะไรนี่นะครับ
อ่า อ่าอาหารฮ่องเต้ครับ อ่าขอบคุณมากครับท่านพาณิชย์ครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์